สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ วันนี้ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารนะคะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมลูซี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่บนถนนเจริญเมือง บริเวณใจกลางเมืองในเขตเทศบาลเมืองแพร่จังหวัดแพร่ เป็นวัดสำคัญประจำจังหวัดแพร่ เป็นพระอารามหลวง มีปูชนียวัตถุสำคัญคือ พระพุทธบาทจำลอง พระเจดีย์มิ่งเมือง และพระพุทธโกศัยสิริชัยศากยมุนี ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และการศึกษาด้านปริยัติธรรมของจังหวัดแพร่ และเป็นที่ตั้งวิทยาเขตของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ลูซี่ก็จะพาทุกคนมากราบสักการะขอพร พระพุทธโกศัยสิริชัยมหาศากยมุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดแพร่กันนะคะทุกคน ทุกคนก็สามารถขอพรไปพร้อมๆกับลูซี่ได้เลยค่ะ พระพุทธโกศัยสิริชัยมหาศากยมุนี หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าพระพุทธโกศัย สร้างขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 เมษายน พุทธศักราช 2498 ซึ่งได้สร้างขึ้นตามตำราสำคัญ ก่อนที่จะสร้างพระพุทธรูปโกศัยนั้น พระครูธรรมสารสุจิต วัดพระบาทมิ่งเมือง ได้พบหนังสือใบลานผูกหนึ่ง เป็นตำราว่าด้วยการสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสร้างพระพุทธรูปตรงกับวันขึ้น 1 2 3 ค่ำเดือน 7 เหนือหรือเดือน 5 ใต้ จะได้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งมีการกำหนดที่จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นในวันที่ 22 23 24 เมษายน พุทธศักราช 2498 ตรงกับวันขึ้น 1 2 3 ค่ำ พระพุทธโกศัยสิริชัยมหาศากยมุนี เป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนผสมสมัยสุโขทัย ปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 1 วา 5 นิ้ว ความสูง 1 วา 1 ศอก มีส่วนคล้ายพระพุทธชินราช ปรากฏการณ์มหัศจรรย์ขณะที่เททองหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีฝนตกปรอยๆ พอตกกลางคืนมีฝนตกหนักตลอดคืน ทั้งที่เป็นหน้าแล้งและเป็นหลังช่วงสงกรานต์ นอกจากนี้ภายในวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ยังมีโบราณสถานที่เก่าแก่มากมาย อาทิ พระเจดีย์ พิพิธภัณฑ์พระวิหารมิ่งเมือง หอบูรพาจารย์ หอธรรม หอพระไตรปิฎก พระอุโบสถ เป็นต้น วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารเป็นวัดที่เกิดจากการรวมวัดโบราณสองวัด คือ วัดพระบาทและวัดมิ่งเมือง ซึ่งอยู่ใกล้กันเพียงแค่ถนนคั่น วัดทั้งสองวัดเป็นวัดขนาดใหญ่ และเป็นวัดประจำจังหวัดแพร่ วัดพระบาทเป็นวัดที่อุปราชหรือเจ้าหอนาเป็นมัคทายก เป็นวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง และมีพระธาตุมิ่งเมืองเป็นสัญลักษณ์ วัดทั้งสองแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อใดไม่มีหลักฐานปรากฏสันนิษฐานว่าเจ้าผู้ครองนครแพร่เป็นผู้สร้างขึ้น จากการศึกษาอันดับเจ้าอาวาสวัดพระบาทที่มีการปกครองกันมาอย่างต่อเนื่อง สันนิษฐานว่าวัดพระบาทน่าจะสร้างขึ้นก่อนพุทธศักราช 2380 ซึ่งเป็นปีเกิดของพระครูพุทธวงศาจารย์เจ้าอาวาสที่สามารถทราบประวัติได้ ส่วนวัดมิ่งเมืองก็น่าจะสร้างขึ้นในสมัยเดียวกัน พุทธศักราช 2492 รวมวัดทั้งสองแห่งเป็นวัดเดียวกัน โดยใช้ชื่อว่าวัดพระบาทมิ่งเมือง พุทธศักราช 2498 วัดพระบาทมิ่งเมืองได้รับพระบรมราชานุญาตให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร และลูซี่ก็จะพาทุกคนมาขอพรกับซุ้มประตูอธิษฐานนะคะทุกคน ชาวแพร่มีความเชื่อว่าใครที่ได้มาเที่ยวเมืองแพร่ หรือมาที่เมืองแพร่นี้ แล้วได้มาขอพรกับซุ้มประตูอธิษฐานนี้ พรที่ขอก็จะสมหวังดังใจนะคะทุกคน ทุกคนใครที่มาเที่ยวเมืองแพร่ก็อย่าลืมมาขอพรกับซุ้มประตูอธิษฐาน ตรงนี้ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลูซี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่นะคะและตามกันมาดูว่าลูซี่จะพาไปเที่ยววัดไหนต่อจ้า ขอบคุณค่ะ